สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ อะไรในตัวคุณที่ทำให้บางคนไม่กล้าท้าทาย ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ มาดูซิว่า มีตัวอักษรอะไรที่เกี่ยวข้องกับคุณบ้างเนาะ H R นะคะ X แล้วก็ D ขอดูพลังงานทั่วไปของคุณนิดนึงก่อนเนาะ พลังงาน อุ๊ย หล่นมาแล้วหนึ่งใบ โอ้โห Queen of Pentacles นะคะ สวยหรูดูแพง อีกสักนิดนึง โอ้ my god เรากำลังจะทักว่าเดี๋ยวจะมีเด็กหรือว่ามีใครที่อ่อนเยาว์กว่าเนี่ย ดูท่าทางเหมือนเขาจะให้โชคให้ลาภคุณนะคะ Wheel of Fortune คือถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยก็จะเป็นลูกหลานได้นะคะ หรือว่า อืม เป็นเด็กน้อยที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณน่ะ อืม รู้สึกเช่นนั้น ช่วงนี้ชะตาราศีจับ ในเรื่องของการงานการเงินเนาะ Five of Cups นะคะ ความทุกข์ที่เคยมีก็จะดีขึ้นมากๆเลย อันแน่นอนแหละ <laughs> โชคลาภมาแล้วใช่ไหมคะ ก็จะต้องปัดเป่าความทุกข์ให้หายไปหรือว่าจางไป เอ่อ พลังงาน ช่วงเนี้ยคุณค่อนข้างอ่อนโยนกับตัวเองนะ แล้วก็เหมือนจะ พอคุณมีความรู้สึกดีๆอะค่ะ ที่เกิดขึ้นน่ะ ท่ามกลาง สงครามอะไรสักอย่างหนึ่ง หรือว่าความทุกข์ใจอะไรบางอย่างอะ มันทำให้ ให้คุณเก็บเอาความเจ็บให้มันกลายเป็นประโยชน์ก็ได้นะคะ หรือว่าสร้างบางสิ่งบางอย่างจากซากปรักหักพังที่มันดูเหมือนกับว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันยาก มันเหนื่อย หรือมันอะไรใดๆก็ตามอะ คุณจะมีวิธีการ คุณจะมีหนทาง คุณจะเจอความสงบจิตสงบใจ แล้วก็นำพาตัวเองอะค่ะ ไปคว้าบางสิ่งบางอย่างที่มันสมควรแล้วก็มีค่า ที่มันคู่ควรกับคุณอย่างที่แท้จริง โชคลาภอยู่กับ กับตัวคุณนะ ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่แม้กระทั่งบางทีบางครั้งอะค่ะ มันมาในรูปแบบของความผิดหวังอะ เขาคือเหมือนแบบต้องผิดหวังก่อน เอ๊ยยังไง ต้องผิดหวังต้องเสียใจก่อนนิดนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวของดีเดี๋ยวรางวัลจะตามมา มันอาจจะเป็นการแบบ จะเรียกว่าแหย่คุณเล่นก็กระไรอยู่เนาะ แต่ว่า เรียกว่ามาสร้างมาเสริมกำลังใจให้คุณก่อนแล้วกัน คือก่อนที่คุณจะได้รับสิ่งที่ดีงามแล้วก็รักษามันเอาไว้ได้อะค่ะ คุณอาจจะต้องเรียนรู้ที่จะไม่มีมันก่อน พอรู้ว่ามันไม่มียังไงแล้วคุณอยู่ได้นี่แหละ มันอาจจะเป็นใจที่ เอ่อ มีความเสถียรกว่า มีความมั่นคงกว่า กว่าคนที่อยากได้ตะเกียกตะกายพยายามไขว่คว้า เพราะว่าไม่เคยได้มา มันจะเป็นการอยากได้ที่มาจากฐานจิตฐานใจที่แตกต่างกัน ซึ่งมันสำคัญเนาะในสายตาของจักรวาลนะคะ สำคัญมากๆ ถ้าคุณจะต้องได้รับสิ่งดีและมีค่าสุดๆเนี่ย คุณก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมใจสุดๆ เช่นเดียวกัน มา วันนี้อาจจะมาสั้นนิดนึง เริ่มตาจะหลับขออภัย ช่วงนี้งานเยอะไปหน่อย ว้าว Three of Wands นะคะ ขี่ม้ามาเลย จะเป็นม้าที่คุณสร้างขึ้นมาเอง หรือว่าจะเป็นใครที่ Oh my god The Sun เราเจอกันบ่อยมากเลย ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณนะคะ มารับพลังงานดีๆด้วยกันเนาะ ขอบคุณ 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 นี่ โชคชะตานี่อยู่ข้างคุณจริงๆจังๆเลยนะ เรียกปุ๊บมาปั๊บนะคะ เหมือนคนมีของเลยเนาะ เรียกอะไรอยากได้ความช่วยเหลือเนี่ย มาเลย โอ้ The World มาแบบระดับไม่ธรรมดาด้วยนะ คุณพระคุณเจ้า มาแบบ มาเหมือนแบบทั้งโลกจะหยุดหมุนเพื่อตัวคุณเลยนะคะ สิ่งใดจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ มาใบจบ โอ้ Strength ว้าว โอ้ โคตรเข้มแข็ง เข้มแข็งสุดๆแล้วเนาะ ไม่มีอะไรแข็งแกร่งมากไปกว่าใจคุณอีกแล้วนะคะ ว้าว <laughs> เจอแบบว่าหมัดฮุกหนักขนาดนี้นะคะ ใครจะกล้าเข้ามาท้าทาย คือพี่ไพ่บอกตั้งแต่ใบแรกเลย คุณเป็นคนที่ลุยมากๆ ลุยตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ ตั้งใจทำแบบนั้นจริงๆนะคะ หมายความว่าเวลามีปัญหาอะไรอะค่ะ คุณจะคิดหากระบวนการตั้งแต่สื่อเหมือนตั้งแต่ย้อนกลับไปอะที่มาที่ไปคืออะไร เกิดขึ้นได้ยังไง เกิดแล้วไปยังไงต่อวิธีการแก้ไขเป็นยังไงบ้าง คุณจะมีแบบสเต็ปมีขั้นตอนของคุณที่ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุด คุณจะไม่ใช่คนที่แบบทำอะไรที่แบบแก้เอาแค่เพื่อความฉาบฉวยนิดๆหน่อยๆอะผักชีโรยหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ค่อยทำนะ ไม่ถนัดทำแบบนั้น มันจะมีขั้นตอนของคุณอะแล้วก็จะ อืม ไปในทิศทางที่คุณไปได้ด้วยนะ คุณก็จะไม่ฝืนโชคชะตานะคะ คืออันไหนมันไปไม่ได้ก็คือจะไม่ไม่พยายามไปงัดข้อกับสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วเนาะ หรือว่า ถ้ามันอะไรที่มันสุดมือสอยจริงๆอะค่ะ คุณก็จะเรียนรู้ที่จะปล่อยวางอย่างเข้าใจอย่างให้อภัยได้ หัวจิตหัวใจของคุณเนี่ยมีความ เข้มแข็งแล้วก็มีความอ่อนโยน ในเวลาเดียวกันก็ว่าได้นะคะ แต่ใดๆก็ตามอะ ฐานทางด้านจิตใจของคุณอะ ดีเลิศประเสริฐศรีอะ ไม่ใช่ดีธรรมดานะ ดีมาก มีสิบอยากจะทะลุให้ไปสักสิบเอ็ดนะคะ ไม่รู้ขนมาจากไหนเนาะ ความดีความสุขขนมากองอยู่ในหัวใจของคุณเยอะแยะเต็มไปหมด มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณ ต้องเอาความสุขเนี้ยค่ะ ไปบริหารจัดการในการดูแลคนอื่นก็เป็นได้นะ คุณก็เลยเหมือนมีพลังงานความสุขมากกว่าคนอื่น มีความล้นเหลือเหลือล้นนะ แล้วชีวิตจะเจอกับอะไรเนี่ย คุณก็ใช่ว่าจะยอมแพ้ยอมศิโรราบหรือว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามเวรกรรมอ่ะ คุณก็พยายามดูเหมือนกันว่ามันแก้ได้ไหม หรือว่ามันสุด ความสามารถสุดเหตุปัจจัยจริงๆอ่ะ คือถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะ ก็ปล่อยวางได้ แต่ว่าถ้ามันมีหนทางใดที่แก้ได้อ่ะ ดูเหมือนคุณจะไม่ใช่คนที่ อยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆนะ คือแบบดูไปเฉยๆอย่างเงี้ย ไม่ใช่ คุณคงมีวิธีการทำอะไรของคุณสักอย่างหนึ่ง แต่จะบอกหรือไม่บอกกับใครบางคนเนี่ย เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เรารู้สึกว่าคุณมีลมใต้ปีกเยอะมากเลยอะ มีผู้ร่วมสนับสนุนอุดมการณ์ของคุณไม่ว่าคุณจะ อยู่ที่ไหนแห่งหนใดก็ตามอะค่ะ คุณเป็นคนที่มีคนคอยทั้ง support ทั้งพยุง ทั้งหนุนใจ ผลักดันนะ มีครบเลยนะ ขอแค่ให้คุณแบบ ไม่เหนื่อยจนเกินไปอะ ไม่ว้ากับเขาจนเกินไปอะ ใจดีกับเขาสักหน่อยอะค่ะ คุณจะมีคนเหล่านี้ที่พร้อมที่จะช่วยเหลือคุณอยู่เรื่อยนะ ลองสังเกตได้นะคะ เวลาทำอะไรมักจะมีคนแบบ มาสานงานต่อหรือว่า มารับช่วงต่อใครที่รับช่วงงานต่อจากคุณอ่ะ คนเหล่านั้นสังเกตได้เลยเขาจะดีใจ ทุกสิ่งทุกอย่างวางเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่ในที่ที่มันควรอยู่นะคะ ไม่สเปะสปะจนหาไม่เจอ มองสายตากว้างๆก็พอจะรู้ว่า คืออะไรมีอะไรอยู่เนาะ อืม หน้าไพ่ทั้งหมด ตรงเนี้ยมันมันบ่งบอกถึงศักยภาพอันเหลือล้นของคุณอยู่แล้วนะคะ ทั้งมีมาตั้งแต่ดั้งเดิมมาสร้างเอาชาตินี้แล้วก็กำลังที่จะสร้างใหม่ ระดับความ ชาร์ตของคุณก็เต็มที่เหมือนกัน คุณเป็นคนที่เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะ เต็มที่อยากให้ออกมาดี อยากให้ออกมาสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะ เป็นคนที่มีความมุ่งมานะ พยายามตั้งใจส่งมอบสิ่งดีๆให้กับผู้คนนะคะ ค่ะ อันนี้อาจจะเป็นสั้นๆนิดนึงขออภัย ตาเริ่มจะปิดแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้วันหลังมาใหม่จะพยายามทำอะไรที่ยาวขึ้น แล้วก็จะเพิ่มเป็นสองคลิปให้เหมือนเดิมเนาะ เผื่อใครแบบเอออยากฟังอะไรที่เป็น pick a card บ้างนะคะ ยังไงวันนี้ก็ขอไปพักผ่อนก่อน หนีไปนอนก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่นะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย